ท้าวไซ ท้าวไซ คำเลาะ หน้าตาอ้ออ จะพาเลาะไป เที่ยวชมในที่ต่างๆ มาเด้ออีนางโปรดมาไวๆ
วันนี้วันดีมาก มาทำพิธีบอกญาติพี่น้องบรรพบุรุษว่าสิซ่อมแปลงเฮือนซานให้ลูกให้หลานเด้อ นี่ลูกของโกยง โกยงนี่พูดตามศักดิ์ได้ แต่อาลีเราเฒ่ากับผมได้ เรา 90 กว่าแล้วได้ เราไปสวรรค์แล้ว เหลืออยู่สี่ห้าคนเนาะ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ อ่ะ อันนี้บอกกล่าวซื่อๆ ทำพิธีขึ้นเฮือนใหม่ อย่างที่บอกพี่น้องทุกคน บอกมาให้หมด ในสามโลกนี่
แปลงร้านแปลงเฮือน สร้างบ้านแปลงเฮือน
ครับผม มัน บ้านหลังนี้สร้างมาจักปีแล้วเนาะ
ก็ 30-40 ปีแล้ว เตรียมซื้อดินสร้างนี่
ก็สมควรที่จะ
ถึงเวลาที่ถ่ายเปลี่ยนโอนธุรกิจ
บ้านอันนี้บ้านพระอรหันต์ ขับรถมาก็คาถาไหลขึ้นหลุดๆ
ที่ได้สร้างบ้านแปลงเฮือน ทุบเฮือนทุบซาน สร้างเป็นธุรกิจใหม่ เป็นเข้าสู่โลกใหม่ ยุคใหม่
เปลี่ยนถ่ายให้ลูกหลานเนาะ
ครับ
ครับผม
ขออนุญาตเตี่ยแม่บรรพบุรุษ เทวดาฟ้าดิน ภูมิธรรมเจ้าที่
โอ้
แม่พระธรณี
อันนี้ละ นี่กุ้ยช่ายเฮานี่ละ กุ้ยช่ายไม้มัม ผมเอาลงคลิปสั้นในยูทูบ มีคนมาเบิ่ง 2,000 กว่าวิว โอ้ ดังกันเนาะ อ่ะ ไอ้บอกคาถาไว้ อย่าลืม อันขับรถมานี่ออกเฮือนมานี่ เบิ่งหน้าผมนะ หน้าแดงขึ้น <laughs> องค์ลง <laughs> นิพพานัง ปรมัง พุทธัง นิพพานัง ปรมัง พุทธัง อุอะอุอัง นะโมพุทธายะ โอ้ย ยังดอก ผมบันทึกไว้แล้ว เดี๋ยวค่อยจดทีหลัง โอเค บ่มีคาถาได้ใส่ได้ครับ บ้านหลวงปู่ฝั้นเนาะ พระอรหันต์ โอเค อ่ะ เริ่มพิธี วันนี้เป็นวันดีมากที่ญาติพี่น้องแซ่ตงอยู่ในสกลนคร คือร้านโกยง หรือร้านยงเจริญภัณฑ์ หรือไทยนิยมบอกครับ ไทยบำรุงไทย ซึ่งเป็นผู้ที่มีอุปการะคุณกับผม สมัยยังน้อยเนี่ย โกยงไปนาแก่ก็ไปอุ้มผม <laughs> ลืมกัน สนิทกันมาก เว้าหยอกกันดี จนเพิ่นอายุมากแล้วกับผมก็มาเล่นมาหัวอยู่ แต่ตอนท้ายๆ ลืมมา เพิ่นลักไปสวรรค์ก่อนจะไปเป็นเซียน อายุ 90 กว่าบ่ 91 บ่ เออ เพิ่น
เซียนแม่
เออ มื้อนี้แหละเลขที่ออก 9009 บ้านเลขที่อย่างนึง
585
โอ้ย เสร็จพออีกลอตเตอรี่ตัวนี้ เอา ได้เริ่มพิธีแล้วก็เอาพากันน้อยๆ เอาแบ่งตู้ไป ปักหม่องใดก็เป็นสิริมงคล นี่สามสี่ทิศห้าทิศ ครับ ปักใส่ขนมนี่ก็ได้ ในกระถางขนมนี่ก็ได้ ขนมกุ้ยช่ายไมมัมครับ แซ่บที่สุดเดี๋ยวนี้นะ สำหรับผมดอกวะ แต่ว่าหมู่ก็นำมากินขนาด <laughs>
ทองหยิบทองหยอด
นี่เจริญ เจริญ
สำเร็จ สำเร็จ เด้อเสี่ยเด้อแม่เด้อ
อ้าว พากันมานั่ง บัดนี้เสกคาถาก่อน ชื่อร้านอันนี้ละ ไทยบำรุงไทย กุ้ยช่ายไมมัมนี่ละ เดี๋ยวเด้อ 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 หามุมอีกก่อน ที่ได้ทั้งภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว หนึ่ง สอง สาม อ่ะ บาดนี้ได้แล้ว บาดนี้ อ้าว อันนี้เป็น เด้อ ภาพนิ่งเด้อ อันนี้เป็นญาติพี่น้อง ทุกคน ลูกหลาน ลูกโกยงยังเหลืออยู่ มีทั้งหมดจักคน สี่คนยังเหลืออยู่ อ๋อ โต สี่เท่าโลกจตุกบาลเลย <laughs> อ้าว หนึ่ง สอง สาม เอายกโป้งยกหยังเลยก็ได้ แบบรีแลกซ์ รีแลกซ์ เดี๋ยวเพื่อเป็นประวัติศาสตร์ให้ลูกให้หลานเนาะ เอ้ย ใหญ่อยู่วะ ชื่อหยังก็เหรอ
ชื่อนกแก้ว
เออ พี่นกแก้ว เฮ็ดได้วันมาเปิดร้าน
จ้ะ นี่ล่ะ มาสนับสนุน เพิ่นนี่ล่ะ ให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆ
ดีใจเนาะ
ดีใจ
เออ อันนี้ได้ชื่อหยังก็เหรอ
ผู้ที่สอง
เออ นี่ผู้ที่สอง
ผมที่สองชื่อทุยครับ มาเป็นกำลังใจให้น้อง เพิ่นปิดปรับปรุงกิจการสมัยใหม่
หน้าตาคือกันเนาะ ยังน้อยบ่แม่นไปโรงเรียนพร้อมกันบ่
ครับ
เออ เอา
ดีใจนำเพิ่น
เออ
ดีใจ ดีใจ
ดีมาก ดีมาก
กำลังใจ
เออ นี่ผู้ที่สาม
ผู้ที่สาม ลูกผู้ที่สาม นกน้อย มาดีใจนำน้องนำนุ่ง ให้เพิ่นมีกิจการเจริญรุ่งเรือง บ่ข้องบ่คา
ครับผม ขาดเหลือหยังก็บอกมา เอื้อยสิจกให้ <laughs> เออ จ้ะ น้องไซล่าล่ะบัดนี้
ครับ ผมน้องไซล่า
อุ้ย คือกันเลย เออ
ดูแล ดูแลเป็นท่านเฒ่าแก่ อันนี้ก็เฒ่าแก่เนี่ยผม
เออ เฒ่าแก่นี้ ผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชา
เจ้าของสูตร
เจ้าของสูตร บ่ อันนี้บ่เจ้าของสูตรนะ โอ้
บอกกล่าวเทวดาฟ้าดินเตี้ยแม่มามื้อนี้ ขออนุญาต สิได้สร้างบ้านแปลงเฮือน สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลน
ให้ได้เป็นเงินซื้อ
เจริญรุ่งเรืองต่อไป ขายออกต่างประเทศ
ได้อีหลีล่ะ
โกอินเตอร์ โกยเงิน โกยเงินเข้ามา กินบ่มีเบิด กินบ่มีจบ
แม่น
มีแต่สำเร็จ สำเร็จให้กับลูกหลาน
เอา ขอให้ได้สมปรารถนาทุกคนเด้อ ท่านผู้ชมที่ชมรายการผมอยู่นี่ก็ขอให้ดีใจกับร้านเก่าร้านแก่ของเมืองสกลนครเด้อ อันนี้นะ ร้านไทยบำรุงไทยนี่ก็คือร้านที่ชื่อป้ายนี่ก็คือพระอาจารย์ติ๊กเนาะ พระอาจารย์ติ๊กฉายาเนี่ย
หลวงปู่หล้า
โอ้ หลวงปู่หล้าบ่ตั้งให้
หลวงปู่หล้า
หลวงปู่หล้าเนาะ
หลวงปู่หล้า
อันฉายาหยังก็คือ หลวงปู่หล้าคัมภีโร
เอาว่าแต่ก่อนแต่เก่าอะเป็นชื่อนายหล้า บุญเรืองจักร
โอ้
ได้สมรสกับยายเสน ยายเสน บุญเรืองจักร นายหล้าเนี่ยจะเป็นคนบ้านเต่างอย มาพบรักกับคุณยายเสน เป็นคนบ้านอุ่มจาน
อุ่มจาน
แต่งงาน แล้วเพิ่นก็แต่งงานกัน แล้วมาประกอบค้าขายอยู่ในตัวเมืองสกล
อ๋อ
เพิ่นก็ตั้งชื่อว่าไทยบำรุงไทย ประกอบค้าขาย บ้านตั้งอยู่ข้างโรงแรมกองทอง สมัยยุคนั้นนะครับ
ครับ
ขายของเบ็ดเตล็ดสารพัดทุกอย่าง แต่มา <laughs> รถไฟยันเรือรบ เดี๋ยวขายเบิดสารพัด เบิดเป็นพ่อค้า ขายเบิดทุกอย่าง
นักธุรกิจรุ่นแรก
ทำมาค้าขาย เลี้ยงลูก เลี้ยงครอบครัวเพิ่นเจ็ดแปดคนนั่นแหละ ลูกของตาหล้าครับ คุณยายศรี จนประกอบธุรกิจเจริญรุ่งเรือง ก็ได้สละเพศออกไปบวชโดย แล้วก็มอบธุรกิจการค้าให้กับ
นายยง
นายยง
นายยงนี่เป็นเขย
เป็นลูกเขย
ลูกเขย
มาแต่งงานกับนางบรรเทา ตรงวัฒนาวุฒิ เพิ่นก็มอบธุรกิจร้านไทยบำรุงไทยให้กับ
ยกให้เลย
นางบรรเทา ตรงวัฒนาวุฒิ ทำธุรกิจการค้าสืบต่อมา
ขายของเบ็ดเตล็ดคือกัน
ขายของเบ็ดเตล็ด
แล้วตอนหลังแล้วมานั่นขายสังฆภัณฑ์บ่
สังฆภัณฑ์ก็ขายด้วยนะ
โอ้ ขายอยู่แล้ว
ขายเบิด
ขายอยู่แล้ว
ขายส่ง ขายอย่าง
สมัยนั้นเกิดเหตุไฟไหม้เมืองสกล
ครับ ไหม้ฝั่งนั้นบ่หรือฝั่งนี้
ไหม้นั่นแหละครับ เส้นนี้
อันนี้ก็ไหม้คือกัน
ก็ไหม้เบิดนี่แหละครับเนี่ย โอ้ แล้วเพิ่นก็ย้ายจากข้างโรงแรมกองทอง มาซื้อดินของพี่น้องทางน้องสาวเพิ่น อันนี้
แล้วเปลี่ยนชื่อใหม่ ชื่อร้าน
เปลี่ยนชื่อร้าน
เปลี่ยนชื่อร้านใหม่เลย
แปลว่าสร้างบ้านขึ้นมาใหม่เลย
ครับ
โอ้ ปี 2516 ไฟไหม้ ผมจำได้อยู่
แล้วมาตั้ง
ตั้งชื่อใหม่
ตั้งชื่อใหม่
เปลี่ยนร้านใหม่ เป็นชื่อยงเจริญภัณฑ์บัดนี้
อ๋อ ขายพวกกิจการ ไอ้สารพัดสารเพ
ตอนนั้นน่ะเพิ่นยังขายสำมะปิอยู่ ขายแห ขายมอง ขายเหล้าปืน ขายตะปู ขายแก๊ส
ขายทุกอันเนาะ โอ้
ขายแห ขายมองแนวไพ่ไฮโลก็ขายเบิด
อันที่เขา
อบายมุขแท้ ทั้งสนกสวรรค์ สองตายายที่นายยงกับนางมาเพิ่นก็เลือก
สมัยนั้นเขาบ่ได้ห้ามเรื่องขายไพ่ ขายลูกไฮโล ขายอย่างไร
ขายเบิด ก็เลยเลือกเอาว่าธุรกิจอัน
ทางโลกเนี่ย
อันบ่ขายดอกเนาะ ก็เลย
มาขายทางธรรม
ขายทางธรรม เป็น อ๋อ ยงเจริญภัณฑ์ อ๋อ จำหน่ายเครื่องสังฆภัณฑ์
ประมาณปีเท่าใดนี่ ประมาณปีเท่าใด จื่อบ่ได้ เออ
ครับ ก็เลย
ป้ายไทยบำรุงไทยก็เลยเก็บไว้ซะก่อน เออ โอ้
20
ประมาณ 2520 21 เนาะ ผมมาเรียน ปวช 1 เออ
เลิก
ก็เลยป้ายไทยบำรุงไทยก็เลยเก็บไว้ซะก่อน แต่ขึ้นว่ายงเจริญภัณฑ์ เอาชื่อของนายยงมา
ขายสังฆภัณฑ์โดยเฉพาะแบบนี้ ไทยบำรุงไทยขายหมดทุกอย่าง มีทั้ง
บัดนี้ไอ้จากอันยงเจริญภัณฑ์เนี่ยครับ รุ่นใหม่แล้วนะ รุ่นใหม่ละ
รุ่นลูก อ๋อ รุ่นลูกมาสืบต่อเพิ่น 20-30 ปีขายสังฆภัณฑ์ อันนี้ก็สิฮอดรุ่นหลาน รุ่นหลานเพิ่นแล้วก็สิ
เหลนรอดไปเรื่อยๆเออ
ครับ
ตามลูกตามยุค
บัดนี้
ไม่มามีลูกสาวเป็นคนตั้ง เด็กรุ่นใหม่ทันสมัย
สะใภ้เด้อครับ
อันนี้เจ้าของสูตรเนาะ เป็นหยังคือต้องเป็นกุ้ยช่าย
ทานขนมกุ้ยช่ายค่ะ
ตอนนั้นก็ทำงานแบงก์บ่แม่นบ่
ทำงานแบงก์ค่ะ แต่ว่ากุ้ยช่ายในสกลน่ะ มันเป็นอะไรที่หาทานยากค่ะ เป็นคนที่ชอบทานค่ะ ก็เลยไปเรียนกับเจ๊แมวน้อย แฟนเฮียเหมียวอะค่ะ
โอ้
ไปเรียนค่ะ เรียนมาแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าสูตรเขาให้มาแบบนี้ แต่เราก็ต้องมาปรับ
เรียนมาเพื่อขายหรือว่าเรียนมาเพื่อกินก่อน
เรียนมาก็คือว่า
อยากทำกินบ่
คือเรียนมาอนาคตคือมองว่าอนาคตอยากทำขาย
โอ้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ มีหัวการค้าเนาะ
อนาคตคืออยากทำขาย เพราะว่าเป็น
ของเฮาก็มีแต่สิไปเสกคาถา
เป็นของที่หาทานยาก
ยาก ยาก
ที่เราเรียนรู้มาเนี่ย มันก็คือเป็น
เบสิกเนาะ
เบสิกคือเขาสอนมาแบบนี้ แต่เราก็ต้องมาปรับทุกอย่างมาปรับเป็นของเราหมด ปรับใหม่หมดทุกอย่างเลยค่ะที่เขาสอนมาใช่
ครับ
เราก็ต้องมาปรับ เราได้เรียนรู้เทคนิค เรียนอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง จนเรามาปรับเป็นของเราเอง
สูตรของเราละบัดนี้
ใช่ ทุกอย่างปรับหมดค่ะ ปรับเป็นของเราเอง ไม่ว่าน้ำจิ้มหรืออะไรก็ปรับ ปรับหมดทุกอย่างค่ะ
ครับ
ก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน ถ้านับแล้วก็เกือบ 10 ปีได้ที่หนูเรียนรู้ตัวนี้มา
ว้าว
ใช่ค่ะ
10 ปีเลย
ใช่ค่ะ หนูเรียนรู้มาฝึก
แต่ยังบ่ขาย
มีช่วงหนึ่งขาย ก็ยังไม่ค่อย ไม่เท่าไหร่ค่ะ
มันยังไม่ตอบโจทย์
ยังไม่ตอบโจทย์ ยังแบบ คนก็มาซื้อกล่องสองกล่องมาอะไรเงี้ย วันหนึ่งก็ได้ประมาณ 10 กล่องอะไร คือมันเป็นอะไรที่แบบหนูต้องใช้ความอดทนอย่างมาก
ธรรมดา
กว่าจะมาถึงวันนี้หนูก็ต้องอดทนอย่างมาก
อาจารย์ถวัลย์บอกว่าไม่มีต้นไม้ที่จะโตเป็นต้นไม้ร้อยอ้อมในพริบตา บ่มี ต้องใช้กาลเวลา
ก็เรียนรู้ตลอด
ความอดทน
เรียนรู้แบบลองผิดลองถูก เสียทิ้งไปอะไร
ค้นพบการตลาด
เยอะค่ะ
แล้วลูกสาว ลูกสาวก็มาทำการตลาดในโลกยุคใหม่
ใหม่
ในโลกยุคใหม่ ในเจเนอเรชันใหม่
แล้วตั้งแต่เปิดร้านมาปีหนึ่งแล้วบ่เนี่ย ที่ขึ้นป้าย
มีเปิดช่วงโควิด คือมีลูกค้าเรียกร้องว่าทำไมไม่ทำขนมกุ้ยช่ายขาย คืออยากมีคนอยากทานของเราอีก ช่วงหนึ่งหายไปไงคะ ค่ะ หนูก็เลยต้องได้กลับมาทำอีกในช่วงโควิด
แล้วเป็นยังไงบัดนี้
พอช่วงโควิดปุ๊บ นี่คือหนูกลับมาก็มีลูกค้าที่แบบ เอ้า มาเปิดแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย มีลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าเราเนี่ย ก็คือเขาก็ดีใจ เขาก็ได้มาอุดหนุนเรา แต่ก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ก็เริ่มพอที่จะขายได้ค่ะ แต่ว่าในช่วงหลังๆมาตั้งแต่หนูออกจากงานมาเนี่ย ที่หนูปรับปรุงอะไรทุกอย่าง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรพวกให้มันดีขึ้นนะคะ รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ลูกค้า แล้วรู้สึกว่าลูกค้าจะค่อนข้างจะรู้จักเราแล้วค่ะ ใช่ รู้จักเราแล้ว ก็ขายได้
มากขึ้นอยู่ ดีขึ้นอยู่
กว่าเมื่อก่อนค่ะ ค่ะ
และจะดีตลอดไป
ใช่ค่ะ เพราะหนูปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างแล้ว อย่างคือกุ้ยช่ายข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ย คือที่หนูทำเนี่ยมันไม่มีใครทำเหมือนหนู
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี หนูบอกเลยว่าทั่วประเทศไทยไม่มีใครทำกุ้ยช่ายข้าวไรซ์เบอร์รี่เหมือนหนู ไม่มีทาง
ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยมันบำรุงสมองนะ ผมเนี่ย
ใช่ค่ะ บำรุง
คนแก่มีปัญหาสมองได้ ผมนะ
แล้วหนูก็ใส่งาดำเข้าไปด้วยค่ะ มันเป็นอะไรที่มันไม่มีใครทำเหมือนหนูอะค่ะ
งาดำ
หนูคิดของหนูเองนะคะ
เฮ้ย จอง จอง จองงาดำ
ค่ะ ค่ะ หนูก็ใส่งาดำไปด้วย คือหนูมองว่าคนรักสุขภาพเยอะค่ะ ค่ะ ใช่ หนูก็เลยมาปรับของหนูเองค่ะ หนูคิดของหนูเอง ว่าทำยังไงถึงจะไม่เหมือนที่เขาทำ คือคนเรามันต้องคิดแบบคิดต่างไงคะ ถ้าเราคิดต่าง เราก็ไปรอด ใช่ค่ะ คือเราจะไม่ทำแบบคนอื่นนะคะ หนูก็ต้องมองแบบคิดต่าง อันนี้มันก็เลยกลายเป็นกุ้ยช่ายนี่นะคะ กุ้ยช่ายไมมัม กุ้ยช่ายข้าวไรซ์เบอร์รี่
มัมก็คือลูกสาวตั้ง
ลูกสาวตั้งให้ค่ะ
ลูกสาวเรียกชื่อแม่
ค่ะ ก็เป็นกุ้ยช่าย ของแม่
อ๋อ กุ้ยช่ายของแม่ โอ้ ดีๆ ชื่อดี
ทันสมัยอะค่ะ เด็กๆ
ต่อไป
มันก็เป็น
ก็จะมี
จุดเริ่มต้นของหนู หนูก็พัฒนาไปเรื่อยๆ นะคะ จากเป็นก้อนสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย หนูก็ทำเป็นลูกเต๋า จากตอนแรกมันยังไม่เท่าไหร่ มัน เอ๊ะ พอทานแล้วลูกค้าต้องใช้ช้อนตัก มันอะไรที่มันไม่ใช่ค่ะ หนูก็เลยทำเป็นลูกเต๋า
เป็นพอดีคำ
เป็นเสาพอดีคำ คือแค่ใช้ไม้จิ้มหรือส้อมจิ้มเนี่ย มันก็เข้าปากคำหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ลูกค้าด้วย ลูกค้าก็ติดใจ
โอไหม โอไหม
โอเค
ปังไหม ปังไหม กุ้ยช่าย
ค่ะ ลูกค้าค่ะ ค่อนข้างขายดี
ถ้าเป็นแบบนึ่งล่ะ มีไหม
นึ่งก็ขายดีค่ะ
แบบลูกเต๋านึ่งมีไหม
ลูกเต๋านึ่ง ก็คือเราก็คือเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ เรามาตัด
อ๋อ
ตัดก็ได้ แต่คนจะไม่ค่อยนิยม คนจะนิยมทานแบบนี้มากกว่า
โอ้ ใช่ ใช่
ใช่ แต่ลูกเต๋านี่คือเหมาะที่จะทำเป็นทอด
โอ้
อันนี้ เฮ้ย แพ็คเลย
อันนี้
ส่งต่างประเทศได้ ส่งอะไร
อยู่ได้เป็นเดือน
ไปรษณีย์ได้ทั่วประเทศ อยู่ได้เป็นเดือน
นี่ส่งทั่วประเทศใช่ไหมนี่
ส่งทั่วประเทศ
แล้วเขาเอาไปทำอะไร ไปทอด
ไปทอดเอง
ค่ะ แล้วแต่บางคนก็อาจจะไปนึ่งทาน ก็แล้วแต่คนชอบค่ะ
อุ่นเอง
โอ้ มีแพ็คแบบนี้ด้วย โอ้ อันนี้ยังไม่ติดโลโก้เนาะ
ติดโลโก้
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่ ติดที่ตรงนี้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ขายทั่วโลกแล้วนี่
ที่ไปที่มาค่ะ
โอ้ เฮ้ย ต้องไปจดสิทธิบัตรไว้นะ
แต่หนูบอกเลยว่าไปทานที่ไหนน้ำจิ้มจะไม่ได้ของ
ไม่มี
หนูบอกเลยว่าถ้าเจ้าดังๆ หรืออะไร ต้องมาชิมน้ำจิ้มของหนูค่ะ
อันนี้เป็นกุ้ยช่ายไมมัมที่เป็นกุ้ยช่ายจริงๆ เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าแพ็คออกมาให้เลยนี่
เป็นกุ้ยช่ายข้าว
สูญญากาศ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วย
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ใส่งา
งาดำ
โอ้โห
ค่ะ
ธัญพืชเนาะ
ธัญพืชค่ะ
ธัญพืชเพื่อสุขภาพ
คนที่เขารักสุขภาพ คนที่รักสุขภาพ
ธัญพืชเพื่อสุขภาพ ต้องกุ้ยช่ายไมมัม อุ๊ย ตายแล้ว ทำไมคล้องจองจังเลย